สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะฮะ สองห้าหกสาม นะครับต้องบอกเลยว่าหนังตอนเช้าตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่านะได้ว่า แม่ปิดไปบวกกว่า สิบสอง จุดนะครับแต่พอตลาดภาคบ่าย ต้องบอกเลยว่าแรงขายนี่แบบว่า ถล่มทลายนะฮะเรียกว่า ดูจากปัจจัยข้างนอกประเทศแล้วนะต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นต่างประเทศหลายๆตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นตามดาวโจนส์รวมถึงดาวโจนส์ล่วงหน้าณปัจจุบันนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่โดยสถานการณ์นะบนตัวแปรบนข่าวสารต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการแพร่ระบาดนะตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เกิดขึ้นทั่วโลกนี้ก็ยังคงมีตัวเลขที่แบบว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะแต่ก็ถือว่ามีข่าวดีตรงที่ว่ามีเรื่องของผลการทดลองนะยาเกี่ยวกับพวกยารักษาเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าเรียกว่าสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ดูเหมือนกับว่าบ้านเราเองต้องบอกเลยว่าวันนี้ นักลงทุนเรียกว่าวิตกกังวลนะเรียกว่าหลังจากที่ทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เรียกว่า นะออกมาเปิดเผยนะเรียกว่าพบผู้ติดเชื้อสามรายนะเรียกว่าเป็นผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศที่พักอยู่ใน state คอนบันเทียนะฮะเรียกว่าแนวหนึ่งในสามรายเนี่ยถือว่าเป็นเป็น ทหารนะเรียกว่าเป็นชาวอียิปต์นะครับเรียกว่าเดินเข้าเดินเข้ามาเนี่ยนะเดินทางเข้ามาในปฏิบัติการภารกิจในไทยวันที่แปดกรกฎาคมนะโดยเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะจากนั้นวันที่เก้ากรกฎาคมก็เดินทางออกนอกโรงแรมบินไป ปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจทางการทหารในประเทศจีนและกลับมาในวันเดียวกันและเข้าพักในโรงแรม แห่งเดิมในจังหวัดระยองนะครับเรียกว่า ผลตรวจพบติดเชื้อในวันที่สิบนะครับตรงจุดนี้นะฮะเรียกว่าในส่วนของลูกเรืออีกสามสิบรายยังไม่พบการติดเชื้อหรือตรวจซ้ำในวันที่สิบเอ็ดนะครับจากนั้นนะเดินทางกลับมายัง กลับไปยังอียิปต์นะแต่ผล ตรวจออกมาในวันที่สิบสองกรกฎาคมถือว่า ยืนยันว่าเป็นการติดเชื้อนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขนะอยู่ระหว่างการสืบสวนโรคนะผู้ที่อาจจะสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อ นะดังกล่าวได้ในจังหวัดระยองนะในขณะเดียวกันก็มีเรื่องเกี่ยวกับการ การลักลอบเข้าประเทศนะที่ว่าผ่านทางช่องทางธรรมชาตินะครับเรียกว่ากระทำให้ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าในในโลกของโซเชียลมีเดียเองหรือว่า นักลงทุนเองก็เกิดเกิดความวิตกกังวลนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหเรียกว่า นะเรียกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อต้องบอกเลยว่าในประเทศเองถือว่านิ่งมานานแต่ว่าพอเกิดการที่แบบว่ารอบนี้นะว่าเออจะเกิดการระบาดรอบสองหรือไม่นะครับผมว่านี่ก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับนักลงทุนก็เลยแบบว่าเทขายหุ้นมาก่อนซัดเอามาก่อนเรียกว่าเอาเงินเอามาก่อนเรียกว่าอย่างนั้นคือ play safe ไปก่อนจุดนี้นะแต่ว่าก็ถือว่าหุ้นที่แบบว่าดูแล้วเนี่ยวันนี้กลับกลายเป็นว่าส่งผลบวกนะกับหุ้นของถุงมือเทพถุงมือทองคำอย่าง เอส ที จี ที นะเรียกว่าวันนี้เรียกว่าบวกกันเนี่ยเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะสามารถนำพาให้ตัวแม่อย่าง เอส ที เอ เนี่ยบวกไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าได้นะก็ถือว่าเป็นนะเรียกว่านะก็โดยรวมอาจจะไม่ดีแต่ถ้ามาดู แยกกันแบบว่ารายตัวต้องบอกเลยว่าโอ้โหถือว่านะยังมีหุ้นที่แบบว่ายังประคองตลาดได้นะคือหุ้นที่เกี่ยวกับถุงมือยางตรงจุดนั้น นะครับก็ถือว่าเป็นนะเป็นสภาพบรรยากาศนะว่าเกี่ยวกับวันนี้ว่าเอ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้นที่พยายามจะรวบรวมตัวแปรรวบรวมปัจจัยนะเรียกว่าเอ๊ะทำให้ตัวไหนที่มันมีอิทธิพลส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยนะเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึง กูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์หรือว่าอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทางคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะจะมาให้มุมมองดูที่ว่า แม่วันนี้นะเรียกว่า อะไรทำให้แบบว่าคนตัดสินใจแบบถล่มขายหุ้นออกมาพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสภาพตลาดตรงจุดนี้จะ เป็นแบบ อินดี้นะหรือว่าจะเป็นแบบ ทั่วโลกนะเดี๋ยวเราจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์สักครู่ครับผม ครับผมอาจารย์น่าจะยังติดสายหรือติดธุระอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปภาพรวมของตลาดหุ้นวันนี้นะครับไปก่อนนะฮะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสองจุดสามเจ็ด จุดนะครับลดลง แปดจุดหนึ่งสาม จุดนะครับคิดเป็น ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หกหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบหกจุดสามหก ล้านบาทนะครับสำหรับห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายมากที่สุดประจำวันนี้ได้แก่นะฮะอันดับหนึ่งครับ ซี พี เอฟ นะครับมูลค่าการ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สามพันห้า ร้อยหกสิบสี่จุดสองศูนย์ ล้านบาทนะครับราคาหุ้นปิดที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นสองบาทคิดเป็น หกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะครับ เอส ที จี ที นะหรือว่าศรีตรังโกลฟนะเรียกว่ามูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสิบหกจุดหนึ่งแปด ล้านบาทนะครับราคาหุ้นปิดที่ แปดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น เก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับที่สามนะครับ เอส ที เอ นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าหก ล้านบาทนะครับราคาหุ้นปิดที่ สามสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สองบาทยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น แปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่นะครับปตท.มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดห้าเก้า ล้านบาทนะครับราคาหุ้นปิดที่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ลดลงเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ห้านะครับ เอ โอ ที มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปดจุดห้าห้า ล้านบาทราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ลดลงห้าสิบสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือห้าหลักทรัพย์ที่บอกว่ามีการซื้อขายกันมากสุดนะครับตรงจุดนี้นะนอกจากตัวแปรที่ผมเล่าเกริ่นให้ฟังว่า นะนักลงทุนมีความกังวลใจเรื่องของการแพร่ระบาดรอบสองนะสำหรับในประเทศไทยนะนอกตรงจุดนี้ในแง่ของ factor หรือว่า key ในของวันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์นี้ก็จะมีไฮไลท์เกี่ยวกับทางด้านของปัจจัยภายนอกปัจจัยต่างประเทศที่แบบว่าต้องมานั่งจับตาเรื่องเกี่ยวกับพวกเรื่องผลการประชุมนะของ โอเปก Plus นะเรียกดูดีว่าเรื่องของ ราคาน้ำมันเนี่ยเขาจะมีการท่าทีอย่างไรเนี่ยจะมีการประชุมวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า กรกฎาคมนะในขณะที่ธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะแล้วก็ธนาคารยุโรปเนี่ยก็จะประชุมวันที่ สิบห้า และ สิบหก กรกฎาคมนะส่วนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมก็จะเป็น อี ยู Summit นะก็จะเป็นวันนี้ต้องบอกเลยว่านะสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพใหญ่ๆมหภาคนั้นว่าเอ๊ะว่าเรื่องของท่าทีต่างๆนี้จะ มีอิทธิพลต่อตลาดโลกนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึง อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์อีกครั้งหนึ่งครับผมสักครู่ครับ ครับผมอาจารย์ให้ติดสายลูกค้าอยู่นะเรามาเข้ามาสู่หมวดของช่วงที่สองของรายการเลยแล้วกันนะครับในส่วนของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่านะถือเป็นช่วงที่สองของรายการนะซึ่งวันนี้คุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะฮะนักเทคนิคของ บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองวันนี้ต้องบอกเลยว่านะกรองหุ้นมาสองตัวนะครับเรียกว่าวันนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่ต้องบอกเลยว่าได้รับความสนใจจาก นักลงทุนจำนวนมากนะสะท้อนได้จากปริมาณการซื้อขายแล้วก็วันนี้ถือว่าขึ้นแท่นติดอันดับหนึ่งนะที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นั่นคือหุ้นของ ซี พี เอฟ นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นะเรียกว่าทางเทคนิคนะดูแล้วเนี่ยแข็งแข็งแกร่งกว่า กว่าตลาดเรียกว่าวันนี้ก็ถือว่าสวนตลาดตรงจุดนี้นะว่าทางด้านของคุณอภิวัฒน์ตีเส้นนะเรียกว่าทั้งหลายๆเส้นออกมานะพบแนวรับอยู่ที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะส่วน แนวรับถัดไปอยู่ที่ สามสิบสอง บาทนะสำหรับแนวต้านของ ซี พี เอฟ อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทถ้าสามารถผ่านไปได้นะครับต้องบอกเลยว่าก็จะอยู่ที่ สามสิบหก บาทตรงจุดนี้ก็ต้องมาดูที่ว่าลีลาหรือหมากเกมหุ้นของ ซี พี เอฟ เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะสำหรับในส่วนของวันพรุ่งนี้ครับผมนะในตัวที่สองนะครับนั่นคือตัวเมกาเดี๋ยวหุ้นก็คือ เอ็ม อี จี เอ นะจะบอกเลยว่านะคุณอภิวัฒน์บอกเลยว่าโอ้โหตัวนี้ถือว่าราคาเนี่ยทำไฮใหม่ในในรอบกว่าสองปีนะครับโดยโดยมองแนวรับของหุ้นเมกาอยู่ที่ สามสิบแปดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับส่วนแนวรับถัดไปที่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ นะครับตรงจุดนี้สำหรับแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทถ้าผ่านไปได้ก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับต้องบอกเลยว่านั่นคือเทคนิคที่คุณอภิวัฒน์แบบว่าดูแล้วเนี่ยแบบว่าเห็นแล้วนะหุ้นทั้งสองตัวเนี่ยมีโอกาสที่แบบว่าไปต่อแล้วกันนะพูดเป็นภาษาแบบว่าชาวบ้านง่ายๆอย่างนั้นนะสำหรับ นักลงทุนพอ ทราบในเรื่องของสัญญาณทางเทคนิคแนวรับแนวต้านแล้วก็ต้องมานั่งดูทำการบ้านส่วนตัวด้วยว่าเอ้ยมีความคิดเห็นมีมุมมองนี่สอดคล้องไปทิศทางเดียวกับคุณอภิวัฒน์หรือไม่นะครับผมจุดตรงจุดนี้ต้องบอกเลยว่านะหุ้นทั้งสองตัวถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในเรดาร์ของนักวิเคราะห์หลายๆค่ายนะครับนั่นคือช่วงที่สองของรายการกล้วยหอมกับกูรูนั่นคือช่วงหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับมาสู่ ช่วงที่สามของรายการนั่นคือนั่นคือในเรื่องของ โบรกเกอร์นะครับมองตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้นะเรียกว่าผมพยายามทีมงานของทีม HOONINSIDE ต้องบอกเลยว่าพยายามรวบรวมมุมมองของ บทวิเคราะห์ได้หลายค่ายว่าเอ๊ะเขามองตลาดหุ้นสัปดาห์นี้เขามองกันอย่างไรนะเริ่มเริ่มได้จากทางด้านของค่าย ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยนะเรียกว่านะในมุมมองของ นักวิเคราะห์แล้วนะเลือกเลยเลยว่าเป็นจังหวะ นะซื้อนะจังหวะอ่อนตัวแล้วก็ขายทำกำไรในช่วงของการ rebound นะครับหรือว่าทางทางเทคนิคก็คือเน้นเล่นรอบไปก่อนนะแต่ถ้าดัชนีตลาดเป็นลบในช่วงต้นสัปดาห์นะหรือต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะจะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดและ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับส่วนแนวต้านเมื่อ rebound จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุด หนึ่งพันสามร้ อยแปดสิบ จุด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดนะครับแล้วก็มาถึงตรงจุดที่ว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับสำหรับหุ้นที่อยู่ในความน่าสนใจหรือเป็นหุ้นเด่นของค่าย ดี บี เอส นะเรียกว่าวันนี้นะเรียกว่าแหมมีทั้งหมดหกตัวนะครับนั่นคือ เอ พี นะครับ เอส ซี นะแล้วก็ เอส ที ไอ นะครับ Delta เจ เอ็ม ที แล้วก็ ที ยู นะครับนั่นคือ หุ้นที่น่าสนใจหรือหุ้นเด่นของค่าย ดี บี เอส เขานะครับในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์แห่งที่สองนั่นคือตัวของ Country Group นะครับต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้นะประเมินกรอบความเคลื่อนไหวนะทั้งสัปดาห์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดนะครับถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับผมตรงจุดนี้นะเรียกว่า หุ้นเด็ดหุ้นแซ่บนะของค่าย Country นะเรียกว่า สองตัวนะครับนั่นคือ ซี พี เอฟ แล้วก็ พี เอส แอล หรือ พี เอฟ Shipping นะครับซึ่ง กลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นักลงทุนควรเลือกหุ้นนะที่มีผลประกอบการที่แข็งแรงนะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับซึ่งทางด้านของ Country Group เองเขาก็มองนะหุ้นของ บี เอ เอ็ม นะครับคาราบาวนะ ซี เค ซี พี เอฟ นะ ที เอฟ จี Tasco นะครับนั่นคือมุมมองของค่ายของ Country Group เขานะครับส่วน โบรกเกอร์ที่สามนะครับโนมูระพัฒนสินนะครับเรียกว่ามีการประเมินตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะเรียกว่า sideway down นะเรียกว่ามอง นะแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับแล้วต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก จุดนะส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุด และก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้นะทางด้านของโนมูระเองก็มอง ที ยู นะฮะเอ่อคงเจริญนะแล้วก็ทัสโก้คงเจริญก็คือหุ้น เค ซี อี นั่นเองนะครับสำหรับมาถึงค่ายของหลักทรัพย์ ซี จี เอส นะ ซี ไอ เอ็ม บี นะเรียกว่าสัปดาห์นี้นะเรียกว่ามองหุ้นเด็ดสามตัวนั่นคือ Advance ซี พี เอ็น และ ซี พี เอฟ นะครับมาถึงโบรกเกอร์สุดท้ายนะครับนั่นคือตัวของบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยนะครับเรียกว่าสัปดาห์นี้นะเรียกว่าเน้นให้ถือเงินสดถือเงินสดไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมองกรอบนะของดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับเรียกว่าหุ้นที่แนะนำในพอร์ตนะพอร์ตหลักนะเขามีการตัด พี ที จี นี้ออกนะเรียกว่าเหลือหุ้น คอมเซเว่น นะ เค ซี อี เจ เอ็ม ที ดี ซี ซี นะส่วน หุ้นในพอร์ตของ เค ที บี เอส ที เนี่ยนะฮะเซ็ตห้าสิบหรือว่า Skynet นะเขาเลือกหุ้น ซี บี จี นะก็คือคาราบาวนะครับพูดง่ายๆแล้วก็ Advance B Grim นะครับนั่นคือบริษัทหลักทรัพย์นะที่เอ่ยมาถือว่ามีมุมมองที่มีค่อนข้างมีความหลากหลายก็มีหลายตัวเหมือนกันที่แบบว่าให้ความเห็นแบบว่านะแบบว่า เหมือนกันใจตรงกันไม่ว่าจะเป็นตัวของ ที ยู นะตัวของ ซี พี ตัวของ ซี พี เอฟ นะฮะหรือว่าตัวของ Tasco นะครับตรงจุดนั้นนะสำหรับนักลงทุนที่ได้รับฟังข้อมูลในส่วนของมุมมองของโบรกเกอร์ตลอดทั้งสัปดาห์นี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคงต้องไปนั่งทำการบ้านแล้วก็ดูจับจังหวะดูตลาดดูสภาพแวดล้อมดูด้วยว่า ตัวแปรไหนที่แบบว่ามันทำให้สร้างความอ่อนไหวนะให้กับจิตใจของนักลงทุนนะครับซึ่งตลาดหุ้นตอนนี้ก็คือคีย์หลักๆนะนอกจากนั้นเรื่องเรื่องของผลประกอบการของ บริษัทจดทะเบียนที่ประกาศออกมาในช่วงของเป็นเรียกว่างวดของไตรมาสสองนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกรวมถึงความคืบหน้าในการคิดค้นการทดลองนะของเกี่ยวกับยาวัคซีนนะที่จะมาใช้ต้านตัวของไวรัสโควิด สิบเก้า ตรงนั้นจะมีอิทธิพลนะหรือว่าเป็นตัวแปรที่ทำให้ นะนักลงทุนสามารถตัดสินใจในการซื้อขายหุ้นได้นะครับนั่นคือนี่คือรายการกล้วยหอม กับกูรูนะครับวันนี้นะสำหรับวันนี้นะต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม